สวัสดีครับ มาพอครับ คนหากินเลาะทุ่งคือเก่าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปยามเบ็ดครับผม ลงไว้วังแรงครับ ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องไว้มีโตบ่ครับ หาอยู่หากินครับ ใส่ในหลังหนึ่งพี่น้องหายไปแล้วครับ แจ็คปลาหลักหรือคนหลักก็ว่าแจ็ค ไปเบื้องหลังแรกครับพี่น้อง ว่าสิมานบ่ อืม มีห้อยดินอยู่พี่น้อง อย่าตั้งกล้องเด้อ โอ้หมดติดพี่น้องเอ้ย เอาเหยื่อไปกินครับ เบื้องหลังต่อไปพี่น้อง หลังนี้ยังมากินครับ กินให้เงี้ยหลอนเบิดพี่น้อง เป็นเงี้ยเขียวที่ดีครับเดี๋ยวไปซื้อเบ็ดทงอยู่ เบ็ดไม้ไผ่ดีกว่า เบ็ดนี่เปลืองเงี้ยครับ เงี้ยสี่เดือน ไปครับเบื้องหลังก็ไปครับ คอยกินพี่น้อง ปลาหน่อยกินเหยื่อไปครับ แล้วห้อยใส่เหยื่อไปนี่ก็ยามมาได้เครื่องหนึงเลยครับ คือเก่าครับ บรรยากาศบ้านๆพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน นี่ยังอยู่ครับ โอ้เอาเหยื่อไปกินเบิดพี่น้องเอ้ย น้องสายตึงอะพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันไว้ตัวใหญ่ปะ โอ้ ตัวมันก็ใหญ่ปานใดพี่น้อง ดุกปลาดุก มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ปลาดุกครับ นี่ ตัวหนึ่งครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ ปลาดุกครับปลาดุกดุกหน้าครับ นี่ครับ อู้ เดี๋ยวได้ปลดก่อนครับ โอ้ปลาดุกเหลือง นี่ครับพี่น้อง ตัวสวยครับ สองตัวพี่น้องนี่ปลาคอตัวหนึ่งครับ หมาอยู่พี่น้องนี่ หายามเบ็ดครับ เหยื่อใส่เดือนพี่น้อง ใส่ถุงครับ โอ้โอ้โอ้ นี่ครับ สรุปผลงานขึ้นนี่พี่น้อง ยามเบ็ดครับ ได้ สามตัวครับ ปลาคอ คอน้อยสองตัวปลาดุกหน้าตัวนึงครับนี่ครับ ผลงานครับ ใส่เบ็ดครับเหยื่อใส่เดือนครับ เบื้องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคนหากินเลาะทุ่ง สวีดัสสวัสดีครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับ ครับปลาดุกหน้าที่สวยครับ